ทางหลวงขีดกลางปคมจุดจับรถบรรทุกขนซากเนื้อเถื่อนเกือบ 30,000 โล ตารางทางหลวงขีดกลางปคมจุดร่วมจับรถบรรทุกลักลอบขนซากเนื้อเถื่อนเข้าประเทศโชเฟอร์อ้างไม่รู้เป็นของผิดกฎหมายวันที่ 3 มิถุนายนพันตำรวจเอกมนูญแก้วก่ำผู้กำกับ 3 กรมบัญชีกลางปคมจุดพันตำรวจเอกจรุงศักดิ์จำรูญผู้กำกับ 4 กองบังคับการตำรวจทางหลวงนำกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรมุกดาหารและด่านกักกันสัตว์มหาสารคามเข้าจับกุมนายถอติหรือเอกคลายพึ่งอายุ 38 ปีพร้อมของกลางซากเนื้อโคขีดกลางกระบือเถื่อนน้ำหนัก 29,000 กิโลกรัมได้ที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่กรมทางหลวง 23 กิโลเมตร 50 ขีดกลาง 51 เมตริกตันบรบือภาษาอังกฤษบรบือจังหวัดมหาสารคาม ทั้งนี้ก่อนหน้าเจ้าหน้าที่รับเบาะแสว่าช่วงวันหยุดยาวระหว่างวันที่เดือนมิถุนายนนี้กลุ่มค้าเนื้อเถื่อนจะลักลอบขนเนื้อโคขีดกลางกระบือจากนอกราชอาณาจักรโดยนำเข้ามาทางพื้นที่ภาคอีสานก่อนจะส่งต่อเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพจึงจัดกำลังเฝ้าสังเกตการตามเส้นทางต่างๆกระทั่งพบนายถอติผู้ต้องหาขับรถกึ่งพ่วงบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ลักษณะต้องสงสัยผ่านเข้ามาบริเวณจุดสกัดแมทริกซ์ตันบรบือจึงขอตรวจค้นบริเวณตู้ท้ายรถพบซากเนื้อโคกระบือถอดกระดูกแช่แอร์ชงจำนวน 29,000 กิโลกรัมเมื่อตรวจสอบก็พบว่าเป็นซากเนื้อสัตว์ที่นำเข้ามาจากประเทศอินเดียโดยไม่ได้รับอนุญาตจึงยึดไว้เป็นของกลาง สอบสวนนายถอติให้การภาคเศษอ้างว่าตนเป็นแค่ลูกจ้างของบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งที่ภาษาอังกฤษแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีซึ่งได้รับว่าจ้างให้ขับรถเปล่าจากแหลมฉบังก่อนนำพ่วงมาจอดทิ้งไว้บริเวณใกล้ๆด่านมุกดาหารเป็นเวลา2-3 วันจากนั้นก็กลับมารับพ่วงที่มีสินค้าแล้วนำกลับไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดนนทบุรีได้ค่าจ้างเที่ยวละ 3,500 บาท โดยไม่ทราบมาก่อนว่าเป็นของผิดกฎหมายจึงแจ้งข้อหาใช้เอกสารราชการปลอมซ่อนเร้นซึ่งของที่ยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากรนำซากสัตว์เข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรบรบือดำเนินคดีต่อไป